ค่ะกราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องแฟนช่องยายน้อยพารวย มื้อนี้มีโอกาสมาเยี่ยมผ่านมาทางนี้มาเยี่ยมปู่ถมดินเด้อค่ะพี่น้อง ยายน้อยบ่เคยได้มาถ่ายคลิปปู่ถมดินจักเทื่อแต่วันนี้เป็นโอกาสดี มานำครูบาอาจารย์เนาะค่ะเพิ่นรู้จักกันเพิ่นพายายน้อยมาเยี่ยม ปู่ถมดิน ปู่ถมดิน ทุกท่านก็สิรู้จักกิตติศัพท์เพิ่นดีอยู่เนาะค่ะ ปู่ถมดินงวดที่แล้วนี่เลขเพิ่นกับเขาเด้อค่ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดที่แล้วนี่เลขเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ งวดที่แล้วเลขเพิ่นเข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดนี้ก็เห็นแล้วว่าเลขเพิ่นสิเข้าตัวใดเนาะค่ะ เฮามาป้าไปตามแนวทางนำเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็คือวัดปู่ถมดินเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ วัดปู่ถมดินยายน้อยมีโอกาส มาเยี่ยมได้ยินแต่กิตติศัพท์เพิ่นเนาะค่ะ ได้มาเยี่ยมมายามเพิ่นฮอดวัดเพิ่นเป็นบุญของยายน้อยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะเฮามาไปชมวัดเพิ่นซะก่อนเนาะ ชมวัดเพิ่นแล้วเฮาจังค่อยไปตามแนวทางตัวเลขตัวดีตัวเด็ดนำเพิ่นเนาะค่ะ บารมีเพิ่นเนาะค่ะ บารมีของเพิ่นวัดเพิ่นก็สวยงามขึ้นมาตั้งเยอะเนาะค่ะ ยายน้อยก็ได้ติดตามข่าวของเพิ่นผ่านช่อง YouTube มาตลอด อันนี้ก็บุญห้องน้ำบุญห้องน้ำเด้อค่ะห้องน้ำเพิ่นก็สร้าง แปลกประหลาดสวยงามอยู่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะชมเบิงชมห้องน้ำเพิ่นเด้อค่ะ สะอาดสะอ้าน เนาะค่ะเมื่อชมวัดว่าอารามเพิ่นสิ่งก่อสร้าง เพิ่นก็มีขึ้นตั้งเยอะเลยเด้อค่ะศาลาหลังบากไงพี่น้องเบิง นี่เด้อค่ะ เพิ่นปลูกดอกโมกสวยงามยายน้อยมักดอกโมกเพิ่นเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ ยายน้อยชอบดอกโมกเพิ่น ตอนนี้ดอกโมกกำลังออกดอกบานเต็มรอบวัดเลยเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ มาดูสิ่งก่อสร้างของปู่ถมดินเด้อค่ะ อันนี้ก็ต้นหมักคุงก็มีหมากให้เก็บกินพร้อมเด้อค่ะ พี่น้องค่ะ อย่าฝ่าเวียนหัวเด้อค่ะศาลาสิ่งก่อสร้างของปู่ถมดินเด้อค่ะ พี่น้องค่ะยายน้อยมีโอกาสผ่านมาแถวนี้ เลยแวะเขามาถามข่าวเพิ่นเนาะ ครูบาอาจารย์พามาเพิ่นว่า วัดปู่ผมถมดินแวะบ่แวะบ่แวะละเนาะค่ะ ชื่อเสียงเพิ่นในเรื่อง ความแม่นของตัวเลขนี่เข้าทุกงวดเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ มาเฮามาไปตามแนวทางของเพิ่นนำกันเนาะค่ะ เป็นโอกาสดีของยายน้อยครั้งแรกที่ได้มาถ่ายทำคลิปตัวเลขของปู่ถมดินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ได้ยินกิตติศัพท์ของเพิ่นมานานเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งเอาเด้อ วัดเพิ่นก็เจริญ เจริญไปตั้งเยอะเด้อค่ะพี่น้องค่ะชมชมชมพูนะ กิตติศัพท์ปู่ถมดินเด้อค่ะปู่ถมดินยายน้อยก็เพิ่งเห็นคาหน้าคาตาเพิ่นมื้อนี้ละเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ปู่ถมดินว่าซั่น มาเฮาไปตามแนวทางตัวเลขนำเพิ่น งวดนี้เพิ่นสิมีตัวดีตัวเด็ดให้เฮาบ่แต่ว่า เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจ 100% ว่าซั่นค่ะถ้าไม่ถูก มาเอาเงินคืนนำเพิ่นได้เลยพี่น้องคะ มาเฮามาไปตามแนวทางนำเพิ่นเด้อค่ะ ดอกโมกกำลังบานเต็มเลยเด้อสิ่งหนึ่งที่ยายน้อยชอบอยู่วัดปู่ถมดินก็คือต้นดอกโมกเด้อค่ะพี่น้อง ปู่เพิ่นจะปลูกไว้เป็นแนวตลอดทางเลยเด้อค่ะตอนนี้กำลังออกดอกส่งกลิ่นหอมเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงหัวเราะเพราะว่ามานำกันหลายหน้าหลายตาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาเบิ่งเอาเด้อยายน้อยชอบอยู่ ในวัดนี่ชอบอยู่อย่างเดียวคือดอกโมกเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องที่ชอบตัวเลขปันได้สิพาไปเบิ่งพาไปเบิ่งแน่นอนเด้อค่ะ ปู่เพิ่นยังบ่ทันพร้อม เนาะค่ะเอาเบิ่งต้นดอกโมกเพิ่นไปก่อนเด้อค่ะ แต่ว่าเลขที่ยายน้อยมักเด้อค่ะ เลขที่ยายน้อยมัก เลขที่ยายน้อยชอบเด้อ <laughs> เลขที่ยายน้อยชอบเด้อ นี่ <laughs> เลขที่ยายน้อยชอบเด้อค่ะ เลขที่ยายน้อยชอบเด้อค่ะปู่ถมดินเพิ่นถามยายน้อยเจ้าชอบเลขตัวใด กับอีกสิ่งหนึ่งที่ชอบมะม่วงต้นนี้ค่ะพี่น้องคะมะม่วงต้นนี้ดกดกเบิ่งทรงปู่คือสิบ่ให้ผู้ใดเด็ดเลย เบิ่งทรงแล้วปู่คือสิบ่ให้ผู้ใดเด็ดเลยเด้อนี่ต้นมะม่วงปู่ถมดินเด้อค่ะพี่น้องคะเบิ่งเอาดูดกหลายค่ะเฮาก็มาตามแนวทางตัวดีตัวเด็ดกับปู่เพิ่นเนาะ เมื่อมีโอกาสได้ผ่านมาเยี่ยมเพิ่นทั้งนี้แล้วยายน้อยพารวยกับบ่พลาดที่สิมาตามตัวดีตัวเด็ดให้พี่น้องเด้อค่ะพี่น้องคะ ตอนนี้พระอาจารย์เพิ่นก็พร้อมแล้วเด้อค่ะพร้อมแล้วเพิ่นสิให้สัมภาษณ์เฮาเรื่องตัวเลขตัวเลขที่เห็นอยู่หน้าจอนี่ก็คือตัวเลขของปู่ถมดินเลยเด้อค่ะพี่น้องคะกราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
สาธุ
ค่ะ ปู่
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แม่น้อย
วันนี้วันที่28เจ้าค่ะ
วันที่28นี่แหละเลขหลวงปู่
ค่ะ อันนี้คือตัวเลขของปู่บ่คะ
นั่นแหละ
ค่ะ
เมื่อนี้วันที่เท่าไหร่ยายน้อย
28เจ้าค่ะ
วันนี้มีแม่อัน ยายน้อยได้มีโอกาสมาหาวัดปู่ถมดิน
ค่ะ ค่ะ ซึ่งไม่เคยมาเลย เจอกันแต่ที่อื่นเนาะค่ะกับบ่เคยได้ทายทำคลิปตัวเลขปู่จักเทื่อเนาะ
อ๋อ แต่ว่างวดนี้หลวงปู่ก็มั่นใจนะยายน้อย
ค่ะ ค่ะปู่มั่นใจล้าน%เลยเด้อค่ะ
นั่นแหละ
ปู่ว่าจังสัน
มั่นใจ 100% ละ
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าให้ซื้อกลับด้วยนะ
กลับด้วยเนาะค่ะ
แต่ว่า50ไม่ต้องกลับ05ไม่ต้องกลับ
505ไม่ต้องกลับเนาะล่างอย่างเดียวเนาะค่ะ
05ถ้าเป็นล่างอย่างเดียว
ค่ะ
ไม่ต้องกลับ
นี่เด้อค่ะ
แล้วที่เหลือนะกลับด้วยซื้อบนล่างละ
ค่ะ ค่ะ 78นี่เด้อค่ะ มาจังไดคะ
78บอก
ค่ะ
หลวงปู่นี่แหละฝัน
อ๋อ เป็นเลขความฝันเนาะค่ะ
เห็น ปูกับปลานะ
ค่ะ เห็นปูกับปลาเนาะ
อยู่ในข้องเดียวกันนะ
ค่ะ
ได้ปู8แล้ว
ค่ะ
ปลานั้นเป็นปลาขาวปลาเกล็ด
เหรอคะ ปลา7เนาะ
ปลาเกล็ด
ปลาไม่8
ปลาไม่8มันเป็น 7
เป็น 7 อ๋อ
ถ้าปลา 8ต้องเป็นปลาหนัง
อ๋อ ค่ะ
จริตหลวงปู่นะถ้าเป็นปลาถ้าเป็น8นั้นต้องเป็นปลาหนัง
อ๋อ ค่ะ
ถ้าปลาเป็น7นี้ถ้าปลาเป็น7นี้เลข7
ถ้าตาม อ๋อ ค่ะ อันนี้คือความฝันปู่แปลแบบนี้เนาะ
ถ้าจริตแต่ละคนมันจะไม่เหมือนกันนี่ยายน้อย
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจริตของหลวงปู่ถ้าเห็นเป็นปลาหนังนี้มันจะเป็น8
อ๋อ ค่ะ
ถ้าปลาประเภทมีเกล็ดนี่นะ มันจะเป็นเลขเกล็ด
ค่ะ อืม
เห็นปลากับปู
ค่ะ
ปูใน8ได้ปูนะไม่น้อย
ค่ะ ปูนี่8เนาะค่ะ
ปู8
อืม ยายน้อยจะเน้นไว้เป็นเลขความฝันเนาะค่ะ
ในความฝันนะ
ค่ะ เป็นเลขความฝันค่ะ
อยู่ในข้อง แล้ว25เนี่ยนะ
25
25 25กลับด้วย
25กลับด้วยค่ะ
ถ้าเรียก3ตัวแล้ว652
652ขออนุญาตเขียนเด้อ 3ตัว 652เนาะค่ะ
652
อันนี้เลขความฝันเนาะค่ะ
ไม่ได้ความฝัน ปลา
ความฝันค่ะ ค่ะ 3ตัว 652เด้อค่ะ
วันหนึ่ง
652
หลวงปู่ นิมิตเห็น25นี้บน
ค่ะ
05นี้เห็นล่าง
ค่ะ
แต่เมื่อคืนวานเนี่ย เห็น652นะ
652ฝันสดสดร้อนๆเลยเนาะ 652นี่อ๋อค่ะ
ฝันสดๆร้อนๆเลย คืองวดที่ งวดที่ผ่านมานะ หลวงปู่ก็ได้30
ได้30
3003นะ
ค่ะ
นั่นแหละ
อ๋อค่ะ
นึกว่าหลวงปู่นึกว่าจะเป็นบนมันเป็นล่าง แต่ว่างวดนี้ทั้งบนทั้งล่างนะหลวงปู่มั่นใจว่าถูกนะเนี่ย
อ๋อค่ะ อ๋อ ค่ะ
ยายน้อยนี่แหละมั่นใจนะ
ค่ะ
แต่ว่า05ไม่ต้องกลับ
05ไม่ต้องกลับนะคะ
ที่เหลือนะกลับด้วยนะซื้อบนล่างเลย
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ถูกมาเอาเงินนำปู่ลงถมดินคืนได้ไหมเนาะยายน้อยนะ
<laughs> ให้แต่ยายน้อยใช่ไหม ให้แต่ยายน้อยใช่ไหม <laughs> ใช่ใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดถูกแล้วทำบุญกับหลวงปู่ด้วยนะ
ถ้าถูกต้องทำบุญใช่ไหมแต่ถ้าไม่ถูกมาเอาเงินคืนให้แต่ยายน้อยใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดไม่ถูก <laughs> มาเอาคืน
<laughs> ปู่บอกว่าให้แต่ยายน้อยเด้อบ่ท้าทายกับผู้อื่นท้าทายกับยายน้อยคนเดียว
ถ้าถูกแล้วทำบุญหลวงปู่นะฝาก น้ำยายน้อยมาเลยก็ได้
<laughs>
นี่แหละ
อันฝากยายน้อยไม่ได้เด้อยายน้อยทุกวัดเลยยายน้อยไม่รับโอนปัจจัย
แล้วก็บัญชีหลวงปู่ก็ 0922451516
ค่ะ เดี๋ยวยายน้อยจะไปถ่ายหมายเลขบัญชีปู่มาให้ทีหลังเด้อค่ะ เพราะว่ายายน้อยไม่รับโอนปัจจัยไม่ว่าจะวัดไหน นี่คือกฎของยายน้อยรักษาไว้อย่างเหนียวแน่นเด้อค่ะยายน้อยไม่รับโอนปัจจัยใดๆทั้งสิ้น
แต่ว่างวดนี้มั่นใจนะ
มั่นใจเนาะค่ะ
มั่นใจ
มั่นใจ
หลวงปู่เสี่ยงแล้วเสี่ยงอธิษฐานแล้ว
ใช่ไหมคะ
เลขเข้านะ
วันนี้28แล้วนะวันที่28แล้วนะปู่
เข้าแล้วนะ นี่แหละ
ค่ะขอกราบขอบพระคุณปู่นะคะสำหรับแนวทางตัวเลขค่ะ
สาธ
เดี๋ยวจะขอหมายเลขบัญชีกับเบอร์โทรปู่เด้อค่ะ
ุ
ค่ะพี่น้องคะนี่เด้อค่ะแนวทางตัวเลขของปู่ถมดินเด้อค่ะปู่ฝันแล้วปู่เสี่ยงทายแล้วเลขเข้าแน่นอนล้าน%เด้อค่ะพี่น้องคะเลข3ตัวนะปู่ฝันได้652เพราะฉะนั้น25นี่กลับด้วยมันจะเป็นบนล่างเด้อค่ะ59 57ใครได้ชมคลิปก่อนหน้านั้นก็ปู่ฝัน78นี่คือเลขความฝันเด้อค่ะพี่น้องส่วน05เน้นล่างไม่ต้องกลับ ปู่มั่นใจ100%เด้อค่ะล้าน%เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายยายน้อยก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ที่หมายเลขบัญชีของปู่เด้อค่ะ ท่านใดมีตัวเลขโชคลาภมีหมานกับ ตัวเลขโชคลาภของปู่ ก็อย่าลืมโอนเงินมารวมทำบุญกับปู่เด้อค่ะปู่กำลังสร้างศาลาสร้างวัดสร้างห้องน้ำสร้างกุฏิตามที่คลิปต้นๆที่ยายน้อยถ่ายทำให้เบิ่งนั่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ท่านใดมีโชคมีหมานกับปู่ก็อย่าลืม โอนมาทำบุญกับปู่เด้อค่ะ ไม่ต้องโอนผ่านช่องยายน้อยพารวยเด้อค่ะ โอนมาหาปู่ถมดินเลย หมายเลขบัญชีขึ้นให้เบิ่งตามนี่เด้อค่ะ ท่านมีอยู่บัญชีเดียว ไม่เข้าใจโทรมาสอบถามได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายก็สิขอจบคลิปนี้ไว้ที่ตัวเลขของปู่ถมดินเด้อค่ะพี่น้อง นี่เด้อค่ะ สุดท้ายก็จะขอจบคลิปนี้ไว้ที่ เลขของปู่ถมดินเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเสี่ยงทายแล้วเพิ่นว่าเข้า100% ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดี มีโชคมีลาภร่ำรวยกันทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ